เลื่อนสอบบรรจุครูผู้ช่วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวสารเกี่ยวกับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในปีนี้มาเล่าให้ฟังครับ ข่าวสารนั้นก็คือการชะลอการดำเนินการสรรหาบุคลากร ง่ายก็คือเป็นการเลื่อนสอบบรรจุครูผู้ช่วยออกไปก่อนนะครับ ซึ่งก็มีรายละเอียดของประกาศนี้ดังต่อไปนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอัมพร พินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกหนังสือด่วนที่สุดไปยังสามส่วนดังนี้ครับ หนึ่ง ศึกษาธิการจังหวัด สอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต สาม ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โดยหัวเรื่องของหนังสือด่วนฉบับนี้นะครับ ก็คือการชะลอการดำเนินการสรรหาบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหนังสือที่อ้างถึง หนึ่งถึงสาม สพฐ ได้แจ้งกำหนดการดำเนินการสรรหาบุคลากรสังกัดสพฐ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตำแหน่งครูผู้ช่วยและตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามที่แจ้งไป สพฐ นะครับ ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเนื่องจากปัจจุบันได้มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีผู้ติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการแพร่ระบาดกระจายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ดังนั้นเพื่อป้องกันและควบคุมสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงชะลอการดำเนินการสอบข้อเขียน สอบสัมภาษณ์ ของการคัดเลือกตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีมีความจำเป็น หรือมีเหตุพิเศษ การคัดเลือกตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่น รวมทั้งชะลอการดำเนินการสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ทั้งนี้กำหนดการสรรหาบุคลากร สังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะแจ้งให้ทราบในภายหลังต่อไป ครับ โดยสรุปนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนสอบทั้งครูผู้ช่วยในกรณีพิเศษนะครับ รวมไปถึงครูผู้ช่วยในรอบทั่วไปนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับการสอบครูผู้ช่วยในปีนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ เราได้มีเวลาเตรียมตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มีเวลาในการอ่านหนังสือสอบ มีเวลาในการทำข้อสอบเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร หรือมีประกาศแจ้งให้ทราบ หรือมีกำหนดการสอบออกมาใหม่นะครับ ผมก็จะอัปเดตให้อีกครั้งนะครับสุดท้ายนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง KRUGOT ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ